ห้า ข้อควรรู้ทำไมที่เนี่ยเป็นบ้าน ห้า นอน สี่ จอดแบบใหม่ล่าสุดในบางนา ที่ทำเลยิ่งอยู่ยิ่งหายาก เพราะติดเมกะบางนาและโรงเรียนอินเตอร์แค่ประมาณ สอง โลเท่านั้น ข้อแรกปัจจุบันพรามบางนาเนี่ยคือย่านอยู่อาศัยพรีเมียมที่มีทั้งห้างโรงเรียนอินเตอร์ ทางด่วน สนามกอล์ฟแล้วก็สนามบิน โดยหนึ่งในจุดขายแดงหลักของบางนาเนี่ยก็คือบริเวณเมกะบางนา ที่มีอีเกียแถมอยู่ด้านในด้วย ซึ่งทำเลของที่เนี่ยเดอะซิตี้บางนา สาม ก็คืออยู่ใกล้เมกะบางนาแค่ สอง โล รอบๆ ก็มีโรงเรียนอินเตอร์ถึง สาม แห่ง และก็ยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนอีกด้วย ข้อ สอง อนาคตทำเลเนี่ยก็มีแนวโน้มยิ่งอยู่ยิ่งหายาก เพราะถัดจากเมกะไปเนี่ยก็มี The Forestias โปรเจกต์แสนล้าน และ The Bangkok Mall ว่าที่ห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ปัจจุบันพรีเมียมอยู่แล้วจะยิ่งพรีเมียมกว่าเดิมอีกในระยะยาว ข้อ สาม โดยแบบบ้านที่เนี่ยก็ได้แบบใหม่ล่าสุดของ The City เลย ที่เป็นคอนเซปต์ Nature Architect เป็นการเอา Blueprint ของธรรมชาติมาประยุกต์กับสถาปัตยกรรม ให้เหมาะกับครอบครัวใหญ่ที่ได้ space ใหญ่แบบ Open Plan แล้วก็ Double Volume ที่ให้ขนาดสูงสุดไปแบบ ห้า นอน หก ห้องน้ำ แล้วก็ สี่ ที่จอดรถในขนาด สี่ร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตรเลยทีเดียว ข้อ สี่ ตรงเนี้ยนอกจากมีเมกะบางนา อีเกียบางนา แล้วก็โรงเรียนอินเตอร์ชั้นนำเนี่ยรอบๆ ก็ยังมีโรงพยาบาล แล้วก็สนามกอล์ฟที่ได้ทั้งออกรอบและ drive สนุกๆ ที่ท็อปกอล์ฟได้อีกด้วย ข้อ ห้า โดยราคาบ้านแบบหรูหลังใหญ่แบบใหม่ที่ทำเล สอง โลถึงเมกะเนี่ยแล้วก็รองรับครอบครัวใหญ่ด้วย ที่เนี่ยก็เริ่มที่ สิบแปดจุดห้า ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยสำหรับบ้านหลังใหญ่ในทำเลนี้ ถ้าใครกำลังหาบ้านฝั่งบางนาหรือเมกะบางนาอยู่เนี่ยก็อยากให้ลองมาดูของจริงกันนะครับ ตอนนี้ถ้าใครลงทะเบียนมาก่อน เขามีส่วนลดพิเศษสูงสุดให้ถึง ห้าแสน บาทที่ The City บางนา สาม ครับ